สวัสดีครับ คลิปนี้หยิบเหรียญ พระบ้านหลักร้อยนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็มีเหรียญหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องนะครับ นี่เป็นเหรียญเสมานะครับ เป็นเหรียญเสมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ รุ่นพิเศษ ปี สองห้าสามสี่ ที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ ข้างหลังนี้ก็เป็นแบบเดียวกันกับเหรียญซ้อนมอไซค์นะครับ ยันลักษณะเดียวกันแล้วก็เขียนเหมือนกันนะครับ ตามความเข้าใจผมน่าจะจัดสร้างไล่เลี่ยกันนะครับ ไม่งั้นก็พร้อมกันนะครับ กับเหรียญซ้อนมอไซค์ ขาไปนะครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญเสมานะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ พุทธคุณนี้ก็เด่นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ป้องกันภัยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อโก๊ะนะครับ วัดเก้าห้อง นี่สำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับ ผมเคยลงไปเหรียญหนึ่งแต่สภาพสวยกว่านี้นะครับ เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้นะครับ เหรียญนี้ผมแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อโก๊ะนะครับ สายจังหวัดอยุธยา นะครับ ข้างบนนี้เขียนพศนะครับ สองห้าสามสี่ ด้านหน้านี้เป็นหลวงพ่อโก๊ะนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ รายละเอียดปลีกย่อยนี้ก็อยู่ข้างๆนะครับ เขียนชื่อหลวงหลวงหลวงพ่อสุมนนะครับ วงเล็บโก๊ะอายุ แปดสิบสี่ ปี วัดเก้าห้อง เนื้อนี่จะเป็นผิว ผิวนี่เป็นผิวรมดำนะครับ ส่วนไหนนูนๆโดนสัมผัสผิวเปิดก็จะเห็นเนื้อในนะครับ เนื้อทองแดงแบบนี้ ข้างบนนี้ระบุพศสองห้าสามสี่นะครับ เป็นเหรียญที่มีที่มาชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ เหรียญเสมา ใครที่มีเหรียญซ้อนมอไซค์แล้วนะครับ อยากได้เหรียญ เสมาของหลวงพ่อนะครับ ไว้บูชาติดตัวนะครับ เหรียญนี้ผมแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ตกค่าพระหนึ่งร้อยนะครับ ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ส่วนด้านหลังนี้เขียนรุ่นพิเศษนะครับ เขียนรุ่นพิเศษ สองห้าสามสี่ แล้วก็เป็นยันตารางนะครับ นี่ลักษณะ ที่ระลึกปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ อายุพระสามสิบเอ็ดปีนะครับ เหรียญนี้ ขอบข้าง นะครับ ลักษณะขอบข้าง ปีสามกว่า หยิบมาแบ่งปันนะครับ ใครสนใจก็แอดดีไลน์มาได้นะครับ เหรียญหลวงพ่อโก๊ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อโก๊ะปีสามสี่นะครับ นี่แล้วก็มีเหรียญ เหรียญนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญ หลวงปู่นะครับ คูหาสวรรค์วัดนางขวางนะครับ ด้านหลังนี้เป็นหลังยันตะกร้อนะครับ ของ หลวงพ่อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เป็น ยันมหาอุดก็ว่าได้นะครับ เป็นรุ่นสร้างอุโบสถนะครับ หลวงปู่คูหาสวรรค์วัดนาขวาง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบสวยงาม เป็นเหรียญทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับ ลักษณะ ออกแบบสวยงามมากนะครับข้างหน้านี้จะเป็นหลวงปู่คูหาสวรรค์นี่เป็นพระพุทธซ้อนเลยนะครับ นะครับ ดูเม็ดพระศกแบบนี้คมดีนะครับ ดูยันตัวยันนี่เป็นแท่งเลย อองค์ในคลิปเลยนะครับเหรียญนี้ใครสนใจนะครับเหรียญหลวงปู่คูหาสวรรค์วัดนาขวางนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผม เหรียญนี้ผมปล่อย แบ่งสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งด้านหลังนี้เป็น ยันมหาอุดเลยก็ว่าได้นะครับหลังยันตะกร้อที่หลวงพ่อสุดนะครับ ออกแบบจัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับเป็นยันศักดิ์สิทธิ์นะครับมหาอุดคงกระพัน อยู่ด้านหลังเหรียญนี้สวยงามมากนะครับ นี่เป็นเหรียญดีของทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับน่าจะเป็นวัดที่หลวงพ่อสุดอุปถัมภ์ด้วยนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของวัดนางขวางนะครับหลายๆรุ่นนะครับที่ท่านท่านส่วนมากจะท่านจะเป็นพิธีอาจจะเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะทันหลวงพ่อนะครับน่าจะทันหลวงพ่อด้วยนะครับ ก็หยิบมาแนะนำแบ่งปันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็นำพระบ้านนะครับ จังหวัดอยุธยาแล้วก็จังหวัดสมุทรสาครนะครับหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับใครสนใจองค์ไหนก็แอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับพิมพ์ปิดแอด ไอ ดี ไลน์มาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ